มาค่ะพี่น้องขา เบิ่งผักบุ้ง วันนี้จะทำอะไร อืม คิดจะทำอีกอย่างมาเห็นผักเอากินผักสะก่อนพี่น้องขา ตัดให้หมดเลยเบิ่งด้วยนี่ อืมสิได้แตกใหม่ นะ สิผัดอันอย่างให้ฝรั่งกิน ผักบุ้งหมูสับไหม บง งามบ่ ตัดหมดเลยมันยาวแล้ว ล้นอ่างแล้วนะคะ เขาจะได้โปงใหม่ทุกคน อืม นี่เม็ดผักบุ้งของพี่สายพินนะคะ ที่เอามาให้จากสวีเดน พี่น้องคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บมะเขือเทศ ผัดผักบุ้ง หมูสับเนาะ ใส่มะเขือเทศนำ มีอันอย่างก็ใส่เข้าไปมีประโยชน์นะคะ เออ ให้ฝรั่ง บ่ยากดอกฝรั่งบ้านนี้เฮ็ดอย่างให้กินก็กินเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีงามบ่หลายผัก นะคะ อันไอ้ที่เด็ดอยู่เป็นกิ่งๆ เวลาเขาแตกก็ได้สองยอดเพิ่มเนาะ เอาให้หมดเลย ป๊าด พอได้กินอ้อยแยะอยู่เด้อยายก็ได้เฮ็ดตามภาษา <laughs> ผักแค่นี้พอเขาผัดแล้วก็เหลือหน่อยเดียวพี่น้องค่ะ อ่าฮะ นี่ อากาศบอกฝนจะตก ยังไม่เห็นตกเลยเนี่ย อืม อากาศครึ้มๆ ฝรั่งตอนไลฟ์สดอยู่ฝรั่งเข้า นอนตากแดดเหงื่อแตกเหงื่อแตน พอเห็นอากาศครึ้ม ฝรั่งหนีเข้าบ้านแล้วเด้อ นะฮะ หนีเข้าบ้านแล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะตกไหนบอกว่าฝนจะตกบ่ายโมงมาสั้น ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมงใช่ไหม อืม กินเป็นอย่างๆไปนะคะพี่น้องขา เออภาษาพอได้เก็บเล็มหอมรอมริบ เล็ม กินผักบุ้งค่ะ หลังบ้านหลังบ้าน ปกติผักบุ้งเนี่ยเขาจะปลูกง่ายยายจ๋าส่วนมากก็จะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปซื้อมาแล้วก็เอาตอมาจิ้มไว้ มันก็ได้กินเนาะแต่รอบนี้ ได้เม็ดพี่สายพินเอามาให้พี่น้องคะใน ได้หลายอยู่เด้อ ผัดหนึ่งจาน ไปค่ะ เดี๋ยวไปผัดบุ้ง ผักบุ้งให้ฝรั่งกินนะคะ จะหาเมนูอย่างเนี้ยเจ้าของอะหมูสับผัดบุ้ง เมนูของฝรั่งแล้วนะ แต่ยายจ๋าเราจะกินอะไร ดูโหระพาก็เล็ม แตกทันนะคะทุกคน ขึ้นช่ายอันนี้ต่อเอามาเสียบงามเจ้ยนี่ยายจ๋า เด็ดกิ่งเอาไปปั่นนะโอ้โห พริกที่เม็ดยายจ๋าเพาะเองในบัคแล้วมันออกช้า นี่ยายจ๋าเสียบไว้ดูจะทันได้กินเม็ดไหมพี่น้องคะ เบิ่งกันเด้ออืมอันนี้น่าตัดใส่ถุงเข้าตู้แข็งอีกสักถุงนะเนี่ย ไม่ทันได้กินก็เซฟเก็บเข้าตู้แข็งไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ไว้กินหน้าหนาวพี่น้องขา อ่ะ อันนี้เดี๋ยวรดน้ำ รอ นี่ไง เบี้ยพริกที่ยายจ๋าเพาะแล้วบอกไม่ขึ้นมาขึ้นช้านะคะ ไม่ทันการ เนาะ รดน้ำไปเดี๋ยวก็แตกได้กินต่อ